อะไรนะตัวเอง
เขาขอตังค์เติมฟีฟ่าหน่อยครับ
อะไรมาพูดใกล้ๆนี่มานี่มานี่
เขาขอเติมฟีฟ่าหน่อย ห้าสิบบาทเอง ได้การ์ดตั้งหลายตัว นะปกติก็เติมเป็นพัน เรื่องของอายุห้าสิบบาท เติม ได้เปล่า
จะทำทำอะไรนะ
ขอเติมฟีฟ่าห้าสิบบาท
พูดเพราะ
แค่ห้าสิบเองครับ ปกติก็เป็นพันนะตัวเองอันนี้แค่ห้าสิบได้การ์ดสองพันแปดทั้งสามใบ ได้เปล่า เดี๋ยวแม่เขาโอนมาเดี๋ยวเขาเอาตังค์คืนก็ได้
ๆกี่บาท
ห้าสิบ นะ
เออ เบิกตังค์หน่อยดิ
เบิกตังค่าอะไร
ผมไม่ได้เบิกนานแล้วนะน้ำทำงานให้เหนื่อยแทบตาย สายคอแทบหลุด
อะไรทำอะไรไปเลย
สองหมื่น
ไปไกล
พรุ่งนี้เบิกตังค์หน่อยทำมาทำนานโอ้ทุกวันนี้ทำงานเนี่ยก่อสร้างกู ไม่ได้เบิกนานแล้วนะ
ๆไปเลย
ไม่กูขายเกงทิ้งแล้วนะ
เออก็ขายไปดิ
สองหมื่น
ไม่
ช้อปปิ้งเสร็จสับพรุ่งนี้ หมด
ไม่
เกลี้ยง
ไม่
กูวางแผนไว้แล้วหลายอย่างมากเลย
ไปเลย ไป ไปเลยไม่เอาไม่อนุญาต
แผนแผนพ่อ
เออเออเป็นพ่อมึงอะ
แถวบ้านกูเรียกแปลน ได้ไหม
ไม่ได้ครับตม
อะไรมีอะไรอีกนะเพจที่เราชอบพูดอะ
จริงกรา
กิ้งก่า
ไอ้ควาย เบิกตังทำไมไอ้ควาย
กิ้งก่า ซื้อกางเกงกิ้งก่า
ไปไม่ให้
วันนี้เมื่อสองปีที่แล้วตัวเอง add เขามาใช่ปะ
ไม่ตัวเองนั่นแหละไม่ใช่ตัวเองอ่ะเป็นคน
เขากดรับ
add เฟซบุ๊กเขามา
ตัวเองแหละ add
ไม่ใช่
add เขามาเขาจำได้หน้าตัวเองเราๆตอนนั้นน่ะ add มาแล้วเขากดรับตอนแรกไม่อยากรับหรอก
ถ้าเราถ้าเราไม่กดรับหรอกคนอย่างมึงอ่ะ
แล้วมึงมาโพสไอจีทำไม
อะไรก็มึงมาไลค์กูเยอะๆทำไม
มาอ่อยกูไหมมึงมึงอ่ะ
มึงอ่ะมึงอ่ะหม้อมึงอ่ะไลค์อ่อยควาย
อ่อยอะไรมึงมึงมาอ่อยกูน้ำ
ก็กูอ่อยไง ก็กูอ่อยไงถ้ากูไม่อ่อยกูจะได้ไหมล่ะ แล้วมึงหม้อทำไม
กูไม่ได้มอมึงเอามามอกูมึงมาไลฟ์แล้วมึงก็มาโพส
มึงหม้อ มึงหน้า
ทำไมไม่หลับไม่นอน
แล้วมึงมาถามแล้วมึงบอกเขาว่าเจอคนนี้
แอบ แอบชอบกูดิมึงแอบชอบ
แหม เจอคนนี้แล้วนอนไม่หลับเลย คนนู้นคนนู้นขายเสื้อโพสนี้ขอไลน์หน่อยครับ
มึงแอบชอบกูปะเอาตรงแอบชอบกูปะแล้วตอนนี้มึงรักกูปะ ไม่รักกูก็ไม่รักมึงกูก็เบื่อเหมือนกัน
กูเบื่อมึงมาก
แล้วมึงอะไรอ่อยกูไหม
มึงใครมึงนั่นแหละมาไลฟ์อ่อยกู
เออแล้วมึงมาก็แค่กูเป็นไลฟ์เฉยๆแล้วมึงมาโพสให้กูทำไม
แหมไลฟ์เฉยๆโอ้โหไลฟ์ตั้งแต่รูปแรกรูปสุดท้ายนะมึง
เออไม่ถึงเนี่ยสองรูปมึงก็ดีใจตายแล้วมึงอ่ะ
แหมสองรูปก็ช่วย ควายตอน ไม่มีอะไรมาก
เออเออเออ
ตื่นมาก็เล่นเกม จับเมาส์มากกว่าจับมือกูอีก
อ้าวขี้ตก
ยังอีก ยังไม่สนใจกูอีก
มึงมันมีอะไรน่าสนใจอีน้ำ
ถ้าเขาไม่น่าสนใจตัวเองจะมาจีบเขาเหรอ
โอ้ เกือบ
แฟนเธอสวยเปล่า
มา
แฟนเธอสวยเปล่า
สวยครับ สวยก็เหี้ย
อุ๊ย แฟนเธอเป็นคนน่ารักเปล่า มึงจะสนใจกูปะ ตัวเองแฟนเธอน่ารักเปล่า ไอสัตว์
ไม่น่ารัก
ตัวเองเขาน่ารักไหม ตัวเองเขาน่ารักไหม
ไม่
กูน่ารักไหม
ไม่
กูน่ารักไหม
ก็ไม่ไงมึงไปไกลๆส้นตีนสิ
<laughs> ตัวเองเขาอยากนอนตักจังเลยอ่ะ
จาก
อะไร
วันนี้จะมาทำอะไร
มาเต้นหมอแฟน
เต้นเพลงอะไร
ตาแดงแดง
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ตาแดงๆพร้อม
พร้อม
สามสี่ตาแดงแดงอย่ามายักน้องแรงน้องเจ็บหัวเข่า ตาแดงแดงอย่ามายักน้องแรงน้องเจ็บหัวเข่าน้องบอกจะไม่ยักจะไม่ยักเอ้าน้องบอกจะไม่ยักจะไม่ยักยักน้องแรงน้องเจ็บหัวเข่า ปีหน้าจะมีลำวงฮิฮิปีหน้าจะมีลำวงน้องกลัวน้องโป่งอย่าไม่ยักอย่าไม่ยักน้องกลัวน้องอย่าไม่ยัก ตัวเอง
พอแล้ว
โอเคพอ
อีอ้วน
อะไร
มีผู้หญิงทักมาตอบได้ไหม
ได้เขาอนุญาตให้เจงตอบ
ตอบได้จริงเหรอ
จริง แต่ถ้ามึงล้มในสัตว์มึงโดนกูแน่
ใจเย็นใจเย็น คุยได้ไหม
ฮะ
คุยไม่ได้ใช่ไหมแต่แค่ตอบได้เฉยๆอ่ะ
ตอบได้คุยได้ แต่มึงลองลบดิสัตว์มึงโดนกู เดี๋ยวมึง
แล้ว
เดี๋ยวมึง
แล้วตัวเองจะอ่านไหม
อ่าน
แอบไปอ่านเหรอ
ไม่แอบ กูอ่านให้มึงเห็นเลยอะแต่ถ้ามึงลบเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอ
ขู่ดิขู่ขู่ผู้หญิงทักมาดิขู่ดิ
มึงทักมาไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูจะทักผัวมึงบ้างเดี๋ยวก่อน
แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับผัวเขาอะตัวเองอย่าไปยุ่ง
ก็ก็มันมาทักแฟนเขาก่อนอะ
เขาแม่ตัวเองไปยุ่งกับคนอื่นถ้ามึงไปยุ่งกูจะเตะมึง
กูไม่ได้แกล้งมึงนี่ แกล้งเหรอ ฮะแกล้งเหรอ สมองเจ็บ โอ้ยสมอง เจ็บอะไรบอกก่อน บอกก่อนสามีทำอะไร สามีทำอะไรหันหน้ามา สามีทำอะไร ไม่ร้องไห้อ่ะเออเออเออเอ เอาผัวทำอะไรผัวทำอะไรบอกก่อน บอกก่อน มันเตะเล็บอ่ะเตะเล็บขบ ผัวคนไหนชี้ ชี้ชี้เดี๋ยวนี้ผัวคนไหนไอเอไอเออีดำคนนี้หรือเปล่า เดี๋ยวกูลง Socialcam เลยคืนนี้ เจ็บตรงไหนลูกอืม อ่ะเก่งหน้าสวยหน่อยหน้าสวยหน้าสวย หน้าสวยนะให้ดูคลิปให้ดูคลิป สวยนะแอบยิ้มอยู่นิดนึง